สวัสดีครับวันนี้พบกับเบนซ์ล้อซิ่งครับวันนี้มาส่งงานครับ ดีแม็กครับตัวไฟข้าวหลามตัดตัวนี้ครับอ่าลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับมาให้ผมเก็บที่นครสวรรค์ครับคันนี้ลูกค้าจบงบไปที่ แปดอ่าห้าหมื่นแปดครับห้าหมื่นแปดพันบาทนี่รายการผมจะทำให้ตามนี้เลยครับรายการเวลาผมส่งลูกค้าครับทำให้ชัดเจนแบบนี้ลูกค้าก็ได้ไม่ต้องสงสัยว่าลูกค้าทำอะไรไปบ้างครับอ่ะห้องเครื่องโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับลองดูกันครับห้องเครื่องโดยรวมลูกค้าเป็นสีบรอนซ์ครับแล้วก็ทำเป็นสีแดงดำกดเอาไว้ครับลูกค้าต้องการความสะอาดอ่าอะไรอย่างนี้ครับ นี่ดูสวยๆแบบนี้มาเดี๋ยวเบนซ์ลองมาไล่ละกันแล้วกันนะว่าลูกค้าทำรายการอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างมาเริ่มกันครับอ่าอยู่ที่อย่างแรกครับเก็บสายไฟครับเก็บสายไฟเครื่องเก็บสายไฟ body ย้ายกล่องฟิวส์ตรงนี้ครับเข้าไปอยู่ในรถสายไฟเครื่องเราขึ้นใหม่เลยครับอ่าเบ็ดเสร็จครับชุดหนึ่งอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ครับจะโล่งๆแบบนี้เลยแล้วต่อไปก็คือย้ายแบตครับที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่หน้ารถเอาไปไว้หลังรถครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ย้ายแบตครับแล้วก็เก็บระบบแป๊บเบรกเออลองเก็บระบบแป๊บเบรกครับนี่เก็บแป๊บเบรกแป๊บคลัตช์ใหม่ครับที่อยู่ตรงเนี้ยเราเก็บเดินลงล่างแอบไปอยู่ข้างล่างครับเดินใหม่เบ็ดเสร็จครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ครับอ่าต่อไปก็คือทำสีห้องเครื่องแบบนี้ครับอ่าอุดรูนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยอุดรูทุกรูเลยครับไม่ให้เห็นให้เห็นความโบเลยครับก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ครับทำสีห้องเครื่องอุดรูต่อไปจะเป็นสายแอร์หลบครับอ่าชุดหนึ่งนี่ครับผมใช้เป็นหัวเงานะครบชุดอย่างนี้เลยครับหลบลงล่างชุดหนึ่งพร้อมเติมน้ำยาแอร์ครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ อ่ามันจะดูสวยๆแบบนี้แหละต่อไปก็จะเป็นนี่ครับสีฝาวาล์วครับใครชอบสีฝาวาล์วแบบสไตล์แบบนี้ก็อยู่ที่ สามพัน ครับอ่าสีฝาวาล์ว สามพัน แล้วก็จะมีชุบแป๊บหัวฉีดครับนี่ครับสี่หลักแบบนี้เลยครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะว่าของเดิมมันดูไม่สวยครับมันจะดูด้านๆครับอ่าต่อไปก็จะเป็นน็อต น็อตฝาวาล์วครับชุดหนึ่งก็อยู่ที่ห้าร้อยครับอ่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีอะไรครับจะมีอ่าไปจะเป็นสีหม้อลมครับนี่สีหม้อลมแบบนี้อยู่ที่ สองพัน ใครอยากทำครับเบนจะแจ้งราคาให้ฟังนี่ สองพัน สีหม้อลมแบบนี้ถ้าทำคู่กันมันจะดูสวยครับไม่ได้เข้าเซตกันแต่ถ้าไม่ทำทำแค่หม้อลมก็แนะนำให้ทำเป็นสีดำครับจะดูสวยอีกทีหนึ่งต่อไปจะเป็นชุดอินเตอร์ครับชุดอินเตอร์ชุดนี้อ่าพร้อมเข่าดีผ่าออกข้างเบ็ดเสร็จครบชุดแบบนี้เลยครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ครับอ่าเราจะทำตัดอินตรงอินเตอร์ให้ดูเรียบร้อยเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับอ่าแล้วตัดอินเตอร์ให้เรียบร้อยใส่ได้ของเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะมีโทโบ อ่าเป็นโบ สามพัน ครับใบ billet เพราะว่าของเดิมลูกค้ามันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วก็เลยใส่ใหม่เป็นโบ สามพัน ใบ billet ครับก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ครับพร้อมติดตั้ง อ่าต่อไปจะเป็นของแต่งครับของแต่งต่างๆครับของแต่งพวกนี้ครับอ่าทุกอ่าของแต่งสีแดงที่คุมโทนไว้ก็ชุดนึงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชิ้นครับอ่าก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับแล้วก็จะมีพักน้ำนี่พักน้ำก็อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ จะมีอะไรครับก็จะมี remap คันนี้พอเราใส่อินโบเทอร์โบเสร็จอย่างเงี้ยก็ต้อง remap remap ก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ครับ อ่า นะครับแล้วก็จะมีถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรเงี้ยครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็รายละเอียดคร่าวๆก็รายละเอียดทั้งหมดที่ผมพูดไปก็ตามรายการเลยครับรวมแล้วก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับนี่ครับอ่า ห้องเครื่องรวมก็จะประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกครับใครที่สนใจนะครับ อยากเก็บห้องเครื่องสไตล์แบบนี้ หรือว่ามีงบเท่าไหร่ครับ อย่างที่ผมบอกลูกค้าตั้งงบมาเลยครับ สองหมื่นห้าพัน อ่าแล้วสเต็ปเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน อ่าแล้วก็ลูกค้าจะตั้งงบ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น ลูกค้าก็เลือกไปครับ งบยิ่งสูงเรายิ่งแต่ของแต่งดีๆเข้าไปเยอะอ่าลูกค้าก็สามารถบอกผมได้ว่าอยากจะใช้ เอช พี ดี เอช วาย บี หรือใช้ของแต่งยี่ห้อไหนใช้อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยบอกผมได้ครับเพราะว่ารถแต่ละคันอ่ะบางคันเขามีอินเตอร์มาอยู่แล้วมีพัดลมไฟฟ้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันเลยราคาขึ้นลงไม่เหมือนกัน ผมอยากให้ลูกค้าพอมาถามกับผมมาให้ตั้งงบมาเลยครับอ่าแล้วเบนซ์จะแจ้งราคาว่า ลูกค้าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอ่าอย่างที่บอกครับใครชอบเครื่องห้องเครื่องนี้ก็ทักมาคุยกันได้ครับอะไรเงี้ยครับก็มีอะไรเดี๋ยว เบนซ์จัดการให้ครับใครที่ชอบแต่งรถหรือว่าทำสีรถก็เบนซ์ก็รับนะครับทำสีทำงานก็อยู่สามหมื่นห้าพันใครสนใจก็ทักเข้ามาคุยได้ครับเดี๋ยวเบนซ์จัดการให้ครับติดต่อทาง Facebook ก็นครสวรรค์อะไหล่แต่งหรือ TikTok ก็เราพิมพ์เข้าเบนซ์ลอฟซิ่งน่าจะขึ้นอยู่มีอะไรทักมาคุยกันครับผม